สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ช่อง 123 ออมบีมาแล้วนะคะ แล้วก็ช่องBB and Light Shocking Shocking เย่นะคะ แล้วก็ช่อง Bebe and Light TV นะคะ แต่วันนี้เราอยู่กันแค่ 2 คนก็คือช่อง 123 ออมมาแล้วนะคะ แล้วก็ช่อง BB and Light Shocking Shocking เย่นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเบเบ้ไม่ได้มานะคะ
<laughs> หนูอยู่นี่แหละค่ะ
เบเบ้ไม่ได้มานะคะ เพราะเบเบ้ไม่สบายและตอนนี้เราก็อยู่ที่นครนายก
แต่
EP
สอง
2 โอเค ชี้เป็นแบบ อีปีอีปีอีปี
เจ๊น้ำตายปุยปีปี
อีปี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 เจียมตาย
มาเอาอีปีอีปีอีปี
โอเคแป๊บหนึ่งนะ
ขอลูกหน่อยโอ้ยเดี๋ยวลูก
แล้วก็จะมีแค่แป๊บหนึ่งแล้วก็จะมีลูกเหลืองลูกแดงแล้วก็ลูกฟ้านะ แต่ว่าลูกแดงบีบี แต่ว่าลูกแดงนะคะก็จะ
มีสองอัน
ใช่มีสองอันอันนี้นะคะ แล้วก็นี่ ไว้ หนูจะให้บีบีเลือกนะคะว่าเอาสีไหน
เอาสี
โอเคหนูได้สีเหลืองกับสีแดง
หนูได้ฟ้ากับแดงนะคะ
ค่ะโอเค เดี๋ยวเราก็จะมาปาอันนี้กันนะคะ เห็นไหม
เดี๋ยวหนูปาก่อนนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนหนู
ปานี้
เดี๋ยวให้เพื่อนหนูว่าใช่ไหม
นะคะ และกติกาก็คือเราจะต้องปาเลขไหนก็ได้นะคะ ให้มันโดนสีส้มสองอันเนี้ยหรือ100ก็ได้นะ มา
ได้100
ต้องได้100หรือว่า85หรือ25ก็ได้หรือจะเป็น50ก็ได้แล้วแต่นะคะ โอเคนะแต่ต้องเป็นเลขสีส้มแล้วก็เป็นเลข100นะคะ เท่านั้นโอเคปะ อุ๊ย
เมื่อกี้ใครพูดอะว่าเคค่ะ
ไม่รู้อะน่าจะเป็นพี่แพรวมั้ง
เค ค่ะเค นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวหนูจะปาก่อนเลย
แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งป่านะคะ เราก็จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้เนาะ
แต่เราอยู่ประมาณนี้นะคะมาจักรยาน
โอ้ยตั้งไม่ได้สักทีนะคะ
นี่นะคะเราอยู่ประมาณจักรยานนะ
<laughs>
หรือยืนบนจักรยานก็ได้ค่ะ ยืนบนจักรยาน หรือนั่ง
ตรงนี้ดีกว่า บีบีมายืนตรงนี้เลย หันไป แม่มายืนตรงนี้ เย้
นี่นะคะนี่ของหนูเป็นสีฟ้า
แต่ของเราเป็นสีนี้กับสีนี้อะค่ะ
นี่ของหนูเป็น
อ่ะบีบี
เดี๋ยวหนูจะปาคนแรกเลย
บีบียืนอยู่ตรงโน้นเลยค่ะ อ่ะแล้วปลาให้ทุกคนเห็น ไปอย่าบังสิ โธ่บีบีบังทำไมอ่ะ สองซ้ำ <laughs> ไปปลา อุ้ยไม่ได้ ได้อีกลูกนึงอีกลูกนึง ปลาสีฟ้าปลาสีฟ้า ปลาสีฟ้า วิ่งไปไหนแล้วนะ ปลาสีฟ้า อ้าวได้75ไม่ได้อ่ะไปหยิบมา5ตาหนูแล้วโอเคต่อไปตาหนูแล้วไป
ตุ้งตุ้ง
เฮ้ย หุยได้ร้อยเฮ้ยได้ร้อย
เขาร้อง
เฮ้ยได้ร้อยได้ร้อยได้ยังไงอ่ะ
อยู่ตรงไหน
เฮ้ยได้ร้อย